ผมไม่รู้จักชื่อมัน แต่ผมจำหน้ามันได้ถีบจักรยาน
ทะเลาะกันเหรอ
ไม่ทะเลาะ
แล้วทำไมอ่ะ
ก็เขาตีเองนี่
อืม
เขาไม่พอใจก็ตี
อืม
ไม่พอใจก็คือหมายถึงว่า อย่ามายุ่งกับลุงแค่นั้นเอง แค่นั้นว่าอย่ามายุ่งกับลุง
อืม
ผมอ่ะแจ้งตำรวจให้หน่อยว่า
เขาเดินมาจากตรงไหนนะครับ
จากตรงถังขยะค่ะ
เขาเดินมาแล้วเขาว่ายังไงนะครับ
เขามาว่าไม่ว่าช่วยผมหน่อยขอความช่วยเหลือช่วยผมหน่อยผมถูกตีหัวผมถูกปล้นเอาตังค์
อ๋อถูกปล้น
ถูกตีในวัดว่ะ
อ๋อ
ก็น่าจะฝั่งนู้นแหละก็ในวัดตรงนี้มันมีงานศพ
ครับ ครับ มาก็คือมาเลือดอาบมาเลย
มาเลือดอาบมาเลยเสื้อผ้าป่ามาเลยเลือดอาบเลยแล้วแกก็ให้แกก็มานอนตรงนี้มาล้มนอนตรงนี้
ครับ
เลือดไหลโจกแล้วเอาเช็ดชู่ไปเช็ดให้
ครับ
ลุงแกเอาเช็ดชู่ไปเช็ดให้
โอเค
แกด่าใครหรือเปล่า
ไม่นะไม่เห็นได้ยินนะไม่ได้ยินว่าแกด่าใครนะ ตั้งแต่
ผมก็บอกว่าไปนั่ง
ไปนั่งบนเก้าอี้แกไม่ยอมนั่ง
แล้วผมก็ไปนอนตรงนั้น
แกไปนอนเลือดไหลโจกไหลโจกเลยตรงหัวนะ
ไม่รู้เหมือน
ไม่ใหญ่นะ ก็ประมาณหัวแม่โป้งเนี่ยที่ว่าหนูเห็นเลยนะ ค่ะเป็น